ครับพรรคชาติหน้าพัฒนานะครับ ผมเราจะมีนโยบายของเรามานำเสนอ X K ครับทุกคนอย่าเรื่องอย่าลืมเลือกเบอร์ X K นะครับ เราจะแจกจระเข้ฟรีครับ ให้มันเป็นจระเข้เสรี ปล่อยให้จระเข้มีบ้านละห้าตัว แดกคนใกล้ไปเลยนะครับจระเข้กินหมดเราก็ไม่สนครับประชาชนจะเป็นยังไงช่างแม่งประชาชนพรรคดีแบบนี้ไม่เลือกไม่ได้แล้ว ใช่เลยครับคุณพี่สี่พฤษภาคมนี้นะครับ อย่าลืมเลือกตั้งนะครับ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันเอ้าไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ดิท่านครับ ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนครับท่าน
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะครับ ห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับครับ
แจกจระเข้บ้านละ
ห้าตัว
เราจะปล่อยจระเข้ตามแม่น้ำลำคลองหมดแล้วปล่อยไหม
ครับโอ้โห ปล่อยใหม่ครับ
เรามีนโยบายอีกครับ คือถ้า
มีเมียเสรีกันสิบคนไปเล
สุดยอดครับ สิบคนนี้คนไหนดุโยนให้ไอ้เข้แดกไปเลยครับ
ย ไปเลยครับ
ประชากรเริ่มลด
เรา
เรา
มางดใช้ถุงยางครับ สนับสนุนให้คนแพร่พันธุ์กระจายพันธุ์กันอย่างเสรีกันไปเลย